ถึงแบบว่าทำร้ายตัวเอง แต่มันก็เกิดขึ้นเพื่อนๆ มันเกิดขึ้น นี่นางว่านางเครียดเครียดเครียดจัดจนแบบว่า กินยาเพื่อนๆกินยา กินยาไป รอบที่หนึ่งเพื่อนเจอเพื่อนนางมาห้ามเอาไว้ นะแล้วเขาก็ปิดเงียบไม่บอกไม่บอกพวกจอย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เข้าสวนจ้ะมาสวน เพื่อนๆไม่ได้มาหลายวันก็มาสวนมาดูผักแล้วมาถอนหญ้านิดๆหน่อยๆจ้ะ ตอนทำก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกจ้ะจอยรีบๆนะจอยมาตั้งแต่หกโมงเช้าจ้ะ พอดีพี่แอนดี้เขามามาส่งจอยจ้ะก่อนที่เขาจะไปทำงานเช็ดกระจกที่ wedding เมนูมันจะเป็นเกี่ยวกับ จัดพิธีแต่งงานนะเพื่อนๆนะพี่แอนดี้ก็เลยแบบมาส่งจอย เพราะว่าจอยต้องเอาต้นกล้าพริกที่ว่าน้องใหม่ให้จอยด้วยจ้ะจอยก็เลยเอามาลงเผื่อมันได้กินเพื่อนๆนะเผื่อมันได้กิน ลมก็อาจจะแรงหน่อยนะเพื่อนๆนะถ้าพูดไปแล้วมีเสียงลมจอยก็ขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยจ้ะ จอยก็วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องลูกสาวนะเพื่อนๆนะ ว่า เขาขึ้นมาหาจอยอะแล้วทีนี้น้องไม้เขาก็ เออเขาก็มาคุยกับจอยนั่นแหละเพื่อนๆนะจอยนอนคุยกันสองคนแม่ลูก นางก็เคาะประตูเข้ามาในห้องจอย นางบอกแม่ฉันเข้ามาฉันเข้าห้องแม่ได้ไหมก็เออเข้ามาเพราะว่าจอยก็นอนนอนเล่นอยู่นะ นางก็เข้าไปนางก็ ก็ไปก็นอนกอดคุยกันนั่นแหละจอยก็เลยถาม นางก็เลยเล่าเรื่องว่า เนาะตอนที่นางอยู่ลอนดอนนางเจออะไรมั่ง การใช้ชีวิตอยู่ลอนดอนมันยากนะทุกคนนะการใช้ชีวิตอยู่ลอนดอนไม่ไม่ใช่ว่าแค่เด็กวัยรุ่นรุ่นลูกจอยจะเป็นผู้ใหญ่หรือรุ่นเรานี่ก็ ก็ใช้ชีวิตลำบาก ถ้าใครได้ไปอยู่เนาะจอยฟังลูกพูดจอยก็ ร้องไห้เพื่อนๆจอยกับแอนดี้ก็ก็ร้องไห้ไม่ไม่คิดว่าเขาจะแบบใช้ชีวิตแบบ แบบยากลำบากขนาดนั้นนะเพื่อนๆ เหมือนว่ามีเพื่อนก็จริงแต่มันก็ไม่เหมือนเหมือนเหมือนพ่อแม่เหมือนเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนครอบครัวเนาะเพราะว่า เพราะว่าอยู่อย่างนั้นนะเพื่อนๆเพื่อนก็แค่ได้รับฟังแต่ว่ามันก็ไม่แบบว่าความอบอุ่นมันก็ไม่เหมือนพ่อแม่นั่นแหละ อย่างที่จอยจะอธิบายเนี่ย นางไป ไปอยู่ที่นั่นน่ะเนาะนางต้องแบบว่า เจอปัญหาเพื่อนๆเพื่อนที่ว่าอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างที่จอยเคยพูดไปอีกคลิปนั้นเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือได้ยินจากปากนางนางคือเล่าทุกอย่างไง ซื้อของไปจบพวกจอยส่งของไปเนี่ยนะห้องที่เช่ารวมกันเนี่ย กฎหมายของอังกฤษเราไม่สามารถที่จะทำกุญแจล็อกห้องห้องใครห้องมันได้ บ้านก็คือบ้านแยกแยก ก็ห้องใครห้องมันแต่ว่าถ้าว่าสมมติถ้าลูกจอยไม่อยู่อย่างเงี้ยไปทำงาน เพื่อนก็จะขโมยขโมยของกินเพื่อนเพราะเขากินหมดแหละเผ็ดไม่เผ็ดเขากินหมด เพราะว่านักศึกษาเขาจะเป็นคนที่แบบว่า ค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอก็จะ เริ่มขโมย ของของเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนๆของใช้ของเพื่อนอย่างเงี้ย มีปัญหากับเพื่อน ทุกเดือนห้าคนก็จะมีประมาณสามคนน่ะที่ว่ามีปัญหาเยอะ สองคนนี้ก็คอยแก้ปัญหาน้องมายน้องน้องมายกับเพื่อนอีกคนนึงก็คอยแก้ปัญหาคือว่า ยามที่เขาไอ้นี่เพื่อนๆยามที่ว่าค่าค่าห้องต้องจ่าย พวกพวกสามคนนั้นเขาก็จะไม่จ่ายเขาก็ไม่จ่ายก็คือก็ต้องพวก จนพวกลูกจอย กับเพื่อนเขาอีกอีกคนหนึ่งอะต้องแบบว่าต้องจี้ต้องอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะมันห่านกันนี่มันลำบากมากถ้าจะไปเช่าคนเดียวมันไปเช่าไม่ได้นะจอยจะอธิบายไว้ก่อนมันไม่เหมือนบ้านเรานะเพื่อนๆนะที่ลอนดอนไม่ใช่ว่าจะหาบ้านเช่าได้ง่ายๆ เขาก็ไอ้นี่เพื่อนๆจี้จี้จนแบบบางทีน้องไม้ก็โทรมาบอกพ่อเลยมาปรึกษากับพ่ออยู่เคยได้ยินลูกมาปรึกษากับสามีจอยบ่อยเพราะว่าสามีจอยก็เล่าจอยนี่แหละ อีกคนนึงก็ไปปรึกษาพ่อเพราะว่าพ่อเขาก็เป็นทนายแล้วเพื่อนแล้วแล้วทีนี้แอนดี้ เพื่อนแอนดี้ก็เป็นทนายก็ให้คำปรึกษาว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยต้องจัดการยังไง ปัญหามันก็เรื้อรังยามที่ว่าอยู่ด้วยกันเยอะๆ อาหารการกินก็โดนขโมย จะทำจะจะจะทำไอ้นี่เพื่อนๆจะทำแบบว่า จะจะทำไอ้ เขาเรียกอะไรนะ งานส่งมหาวิทยาลัยก็ทำลำบากเพราะเขาจัดปาร์ตี้สังสรรค์กันบางกลุ่มเขาจะจัดเขาไม่สนใจ เอาเอาแฟนเอาเพื่อนเอาฝูงมาอยู่ในบ้านจัดปาร์ตี้เนาะบ้านหลังเดียวกันมันก็เสียงดังนั่นแหละบางทีอยากเราต้องการไอ้ความสงบที่จะทำทำรายงานก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยลูกก็ว่าอย่างงี้เนาะ แล้วทีนี้ นางนางจนเงินไม่พอใช้ ไอ้การกินการกินอ่ะนางบอกไม่เท่าไหร่หรอกแม่การกินอ่ะมันไม่เท่าไหร่หรอก แต่เงินที่ว่าเสียไปแต่ละเดือนนี่เสียเยอะที่สุดก็คือค่ารถไฟรถไฟใต้ดินรถไฟใต้ดินที่จะต้องไปทำงานนะจะต้องไปทำงานนะเพื่อน ต้องเสียค่ารถไฟเยอะกว่าการซื้ออยู่ซื้อกิน การกว่าการเล่าเรียนลูกจอยบอกอย่างนี้เพราะว่า จอยก็ไม่เคยรู้นะจอยไม่เคยไปอยู่อยู่ลอนดอนจอยไม่รู้เพื่อนๆจอยไม่เคยรู้แล้วลูกก็ไม่ไม่เคยเล่าให้จอยฟังไม่เคยเล่า ว่า ไปอยู่อะต้องเจออะไรยังไงเงี้ยไม่ต้อง ต้องเจออะไรยังไงอะไรมันแพงอะไรมันถูกนี่จอยก็ไม่รู้หรอกเพื่อนๆเพราะเราไม่เคยคิดที่จะไปอยู่ลอนดอนไงแล้วลูกก็ไม่เคยเล่าอย่างที่บอก ขึ้นรถไฟใต้ดินนี่เสียเงินเยอะมาก ไปกลับ แล้วทีนี้น้องมายจะไปทำงาน full time ก็ทำไม่ได้เพราะมันต้องเรียนด้วย อย่างนั้นเขาจะหาพวกนักศึกษาเขาจะหางานพาร์ทไทม์กันทำเหรอเพื่อนๆนางก็เล่านางก็เครียดกดดันกดดันมากๆกดดันจนหาทางออกไม่ได้อันนี้จอยจอยจอยบอก มันมันเกิดขึ้นแล้วเพื่อนๆนะมันไม่ใช่ว่ามันไม่เกิดขึ้น สิ่งที่จะเล่าให้ฟัง เครียดจนแบบว่า ปัญหาเพื่อน ปัญหาต่างๆ การใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นน่ะมันโหดร้ายนะ เดี๋ยวจอยจะทำอีกคลิปหนึ่งที่เล่าว่าน้องน้องมายเจออะไรมั่งนะเพื่อนๆนะตอนอยู่ลอนดอนนะโดน โดนกระทำยังไงมั่ง แล้วก็คือใช้ชีวิตแบบว่ามันไม่มีใครมันมันโดดเดี่ยว นางก็แบบว่าเครียดจนแบบว่า เครียดแต่ว่าก็แค่มันมันแค่สะสมอะเออเราเราคิดว่าไม่อยากให้ลูกเครียดสะสมคลิปนั้นบอกว่าไม่อยากให้ลูกเครียดสะสม ไม่อยากให้ลูกคิดถึงแบบว่าทำร้ายตัวเอง แต่มันก็เกิดขึ้นเพื่อนๆมันเกิดขึ้น จอยตอนที่แรกจอยก็พูดจอยก็ไม่คิดว่านางจะจะทำเนาะนางนางกินยา เพราะนางบอกว่าอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็คือเรียนแบบว่าต้องต้องต้องแบบว่าต้องคือแบบว่าไม่ต้องไปเรียนต่อแล้วแค่ส่งทำงานส่งอาจารย์ไอ้วิชาที่แบบว่ายังไม่ผ่านอะสามวิชาทำส่งภายในเดือนสิงหามันก็จะจบแล้วแหละ แต่ว่านางคิดว่านางจะได้ตั้งความหวังว่านางอะจะได้รับปริญญาภายในปีนี้ ไม่ต้องรอรอให้ถึงปีหน้าเพราะถ้ารับปริญญาปีนี้นางก็ได้หางานทำเลยอะไรเงี้ยความคิดนางอะนะ ทีนี้นางก็นางเครียดเครียดเครียดจัดจนแบบว่า กินยาเพื่อนๆกินยา กินยาไปรอบที่หนึ่งเพื่อนเจอเพื่อนนางมาห้ามเอาไว้นะแล้วเขาก็ปิดเงียบไม่บอก ไม่บอกพวกจอยเขาไม่บอกไม่บอกพวกจอยคือว่าเพื่อนช่วยทันไงชวนมาเพื่อนมาเจอนะเพื่อนคนที่ว่าเขาสนิทกันสองคนเขาอะจอยบอกว่าอย่าไปทำอย่างนี้พ่อแม่ก็คือชีวิตจอยไม่รู้เป็นอะไรเพื่อนๆสามีก็เป็นอย่างกับน้องน้องไม้อะหาทางออกด้วยกันจบชีวิตตัวเองเงี้ยจอยบอกว่าอันนี้ชีวิตแค่เริ่มต้นนะเธอยังไม่ได้สู่เข้าสู่ในวัยที่ว่าเหมือนพวกฉัน อันนี้แค่แค่เริ่มต้น เธอยังคิดว่ามันยากขนาดนี้ ชีวิตเธอมันยากลำบากลำบากขนาดนี้ เธอ ถ้าเธออายุเท่าพวกฉัน เธอต้องรับภาระหน้าที่เยอะเยอะแยะมากมาย เธอจะรู้สึกว่าโลกนี้มัน มันมันมันไอ้นี่มันเพื่อนมันมันมันไม่ใช่แบบนี่มันไม่ได้มันคือมันไม่ได้อะไรมาได้ง่าย ๆ มันต้องผ่านความยากลำบากมาทุกคนนั่นแหละ อย่างพ่อกับแม่เนี่ย ไม่ใช่ว่าพวกแม่พ่อแม่สบาย พ่อแม่ก็ก็หาเช้ากินค่ำหาหาหาเดือนชนเดือน เธออายุแค่นี้ เธอเพิ่งเริ่มต้นเริ่มต้นกับการใช้ชีวิต เธอยังพูดว่าลำบากขนาดนี้ แต่ถ้าเธออยู่ถึงอายุเท่าพวกฉัน เธอมีครอบครัว มันจะไม่หนักกว่านี้เหรอจอยก็ว่าอย่างนี้ อย่าไปทำร้ายตัวเอง พ่อแม่ไม่เคยคาดหวังอะไรกับกับตัวเธอว่าจอยพูดอย่างนี้นะจอยพูดอย่างนี้กับลูกไม่เคยคาดหวังเพื่อนๆจะจะรับปริญญาปีนี้ปีหน้าอย่างที่จอยบอกอะจอยไม่คาดหวังคาดหวังแค่ว่า เขาทำแล้วเขาให้แล้วให้เขามีความสุข แล้วจอยบอกว่าถ้าถ้ามันยากลำบากขนาดนั้นทำไมไม่ย้ายกลับลงกลับมาอยู่ที่นี่นางบอกว่า คือเขาเลือกของเขาเองเพื่อนๆเราไปเราไปบอกเขาเขาก็เขาก็ไม่อยากกลับมาคือเขาต้องการแบบว่าอยากอยู่ที่นู่นเขาบอกว่าอยู่ที่ไหนมันก็ไม่ปลอดภัยทั้งนั้นแหละแม่จะอยู่ที่นี่หรืออยู่ที่นู่นมันมีทุกที่อันนี้ก็ทุกที่จริงๆล่ะจ้ะนะ เราก็ห้ามเขาไม่ได้ทำไงอะเพื่อนๆ แต่ว่าจอยนี่ที่ร้องไห้นี่ไม่ใช่หรอกคือทำไมจอยต้องมาเจอ มาเจอสิ่งที่แบบว่า สิ่งอย่างเงี้ยเหมือนพี่แอนดี้เป็นเนี่ย น้องไม้นี่ใส่เหมือนพี่แอนดี้จอยจะบอกตรงๆนะเป็นคนที่แบบว่ามีอะไรก็คือจะไม่จะไม่พูดให้ครอบครัว รับรู้อะ กลัวกลัวครอบครัวรู้แล้วก็จะแบบว่า เสียใจผิดหวังอะไรประมาณนี้เพื่อนๆ แต่สิ่งที่เขาทำนี่มันมันมันตรงกันข้ามไง พวกจอยจะจะยิ่งผิดหวังในตัวเขาจะยิ่งเสียใจมากกว่าใช่ไหมล่ะจอยพูดอย่างนี้บอกว่า เธอทำทำแค่นี้เธอดีที่สุดแล้วเธอเรียนมาถึงขนาดนี้เธอใช้ชีวิตโดยที่แบบว่า ยืนตัวคนเดียวที่ลอนดอนโดยไม่มีญาติพี่น้องเนี่ยเธอถือว่าสุดยอดแล้วจอยพูดกับเขาอย่างนี้นะจอยก็ให้กำลังใจลูกแหละเพื่อนๆจอยก็ไม่รู้จะพูดยังไงจอยก็อึ้ง อันนี้เขาบอกเขาก็มานั่งเครียดบอกว่าฉันต้องย้ายคือแต่ละปีเขาต้องย้ายที่อยู่ตลอดเพื่อนๆนะเพราะว่าถ้าเป็นนักศึกษาเขาจะให้ให้ให้แบบว่า ให้ให้เช่าปีต่อปี อันนี้เขาก็เครียดพี่แอนดี้บอกว่าถึงเวลาย้ายเดี๋ยวพ่อ ลงขึ้นรถไฟลงไปช่วยย้าย เราจะช่วยแก้เราจะแก้ปัญหาไปด้วยกันเราจะจับมือกันเดินเธออย่าทำอย่างนี้คือแอนดี้เขาก็เครียดแต่เขาก็รักลูกเขาเพื่อนๆจนเขาพาลูกเขาไปเปิดหูเปิดตาวันนั้นพาลูกไปเดินตรงที่ว่า Lake District นะแต่จอยก็จะเอารูปลงให้ดูบางบางบางวิดีโอเพื่อนๆที่ว่าเขาไปกันสองคนพ่อลูกเขาอะ ให้เขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันอะ ก็จอยอาจจะเรียบเรียบเรียงคำพูดคำจาไอ้นั่นไม่เป็นนะเพื่อนๆนะอาจจะพูดวกวกวนไปวนมา พูดไม่ฉะฉานจอยก็ขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยเพื่อนๆเพราะว่า หัวสมองจอยมันไม่เคลียร์เพื่อนๆมันไม่เคลียร์ เป็นเป็นห่วงห่วงเขาเราห่วงเขาแต่เราก็ ไปยืนตรงจุดนั้นไม่ได้ไงนะเพื่อนๆห่วงได้ นี่แหละจอยถึงบอกว่ามีลูกก็ห่วงถึงเขาจะโตเขาถึงเขาจะเรียนจบถึงเขาจะมีครอบครัว คำคำว่าพ่อเป็นคำว่าพ่อแม่นี่ก็ยังห่วงลูกเสมอห่วงจนวันสิ้นลมจะหายใจของเรานั่นแหละ ไม่มีวันไหนหรอกที่จะไม่ห่วงลูก เนาะ ก็บอกเขาบอกหลายหลายรอบมีอะไรคุยให้คุยกับจอยคุยกับ คุยกับพ่อ คุยกับย่าคุยกับพี่ ก็กลัวห่วงก็กลัวแต่กลัวเขากลัวเขาจะคิด ว่า ไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ นิสัยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆนิสัยเขาจะเป็นอย่างงี้ เหมือนพ่อเขาอะเหมือนเหมือนกันเป๊ะ ถามอะไรก็ไม่มีอะไร ไม่ได้คิดอะไรไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆแต่เราก็ดูออกเนาะเราก็ไม่ใช่ว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ คนเป็นเมียนี่จะดูลูกดูผัวออกอยู่แล้วอะ เนี่ยแหละจ้ะจอยก็เลยมาเล่าให้ทุกคนฟัง เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวจอยจะมาเล่าว่าน้องน้องมายเจออะไรมั่งเนาะอยู่ลอนดอนว่าลอนดอนมันน่ากลัวขนาดไหน นะ มันจะได้เป็นแบบ คือได้เตือนเพื่อนๆหรือเด็กๆที่จะมาเรียนที่ลอนดอนให้ให้ระวังตัว กันด้วยอะจ้ะทุกคนนะเดี๋ยวจอยจอยจะทำอีกคลิปหนึ่งเล่าให้ฟังเนาะว่า น้องเขาเจออะไรมั่ง ที่ลอนดอนเพื่อนๆยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย